สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูคมเหมือนเดิมนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษานะครับปีที่5นะครับ วันนี้เราจะมาในเรียนรู้ในเรื่องของ ระบบขับปัสสาวะนะครับจากเนื้อหานะครับ คลิปที่แล้วนะครับจะเป็นเรื่องของระบบย่อยอาหารและการดูแล ระบบย่อยอาหารนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบขับปัสสาวะนะครับเราจะมาดูกันว่าเนื้อหาเป็นอย่างไร นะครับ นะครับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ อย่างแรกนะครับ1นะครับความหมายและอวัยวะนะครับที่สำคัญนะครับ ของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นการกรองนะครับของเสียที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นน้ำยูเรียนะครับออกจากกระแสเลือดและขับออกมาในรูปของน้ำปัสสาวะ นะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญในการ ขับถ่ายนะครับระบบนี้ก็คือ ไตนะครับกรวยไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะ เพราะทำหน้าที่กรองนะครับของเสียออกจากเลือดนะครับให้อยู่ในรูปแบบของน้ำปัสสาวะ นะครับ เรามาดูกันก่อนว่า มีอะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กรวยไตนะครับกรวยไตเนี่ยเป็นทางผ่านให้น้ำปัสสาวะนะครับไหลมารวมกันนะครับไหลมารวมกันนะครับ พอไหลมารวมกันแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ไตข้างซ้ายไตข้างขวานะครับ ต่อมา ท่อไตหน้าที่คืออะไรนะครับท่อไตตรงนี้นะครับ พอกรวยไตนะครับทำหน้าที่ไหลผ่านปัสสาวะมารวมกันแล้วนะครับไตก็จะทำหน้าที่ในการคัดกรองของเสียออกพอคัดกรองของเสียออกในรูปของปัสสาวะแล้วก็จะผ่านออกมาที่ ท่อไตนะครับท่อไตตรงนี้นะ เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะลงสู่กระเพาะปัสสาวะนะครับพอลงจากท่อไตมาตึ๊ดๆๆๆก็จะลงมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะมีหน้าที่อะไร หน้าที่เก็บปัสสาวะ เมื่อมีปริมาณมากจะทำการยืดหดตัวทำให้รู้สึกปวด และขับปัสสาวะทางท่อปัสสาวะและสุดท้ายนะครับตรงนี้นะ ท่อปัสสาวะเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะออกข้างนอกร่างกาย นะครับ อย่างที่บอกไว้ว่า เราลองสังเกตไหมถ้าเรามีปัสสาวะน้ำปัสสาวะเนี่ยเราไปฉี่เนี่ย น้ำเนี่ยที่ออกมาถ้าเป็นสีขาวใสเลยไม่ใช่ขาวสิต้องบอกว่าใส ใสแสดงว่าเราดื่มน้ำมากหรือน้ำน้อยเกินไปครับ เราดื่มน้ำมาก มาก ดีทำให้ร่างกายกรองของเสียออกมาได้บ่อยแต่ข้อเสียคือเราก็ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยนั่นเอง และถ้าปัสสาวะออกมาแล้วมันมีสีเหลืองแล้วครับ แสดงว่าร่างกายนั้นขาดน้ำนะครับเราก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับดังนั้นแล้วนะครับในปกติแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะดื่มน้ำอย่างน้อยเนี่ย 6-8 แก้วนะครับยิ่งดีเลยดื่มน้ำเยอะๆร่างกายจะได้ขับของเสียออกมานะครับ และบางทีถ้าบางคนยังสังเกตถ้าขับปัสสาวะออกมาแล้วเนี่ย มีมดหรือบางคนปัสสาวะทิ้งไว้เนี่ยมีมดมาหรือมีฟอง เยอะมากๆเนี่ยก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ต้องระวังให้ดีพวกกินหวานเยอะๆนะครับก็หลีกเลี่ยงของหวานซะนะครับ เมื่อกี้เราดูรูปแล้วเห็นไหมครับเรามาดูการทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะอย่างแรกเลยนะครับไตหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดนะครับให้อยู่ในรูปแบบของน้ำปัสสาวะ พอไตกรองเสร็จปุ๊บตืดๆน้ำปัสสาวะก็จะมาอยู่ที่ท่อไต พอท่อไตเป็นทางผ่านก็จะลงไปสู่ที่กระเพาะปัสสาวะซึ่งมีหน้าที่เก็บสะสมน้ำปัสสาวะและสุดท้ายน้ำปัสสาวะก็จะไหลออกมาทางท่อปัสสาวะขับปัสสาวะออกนอกร่างกายนั่นเองนะครับ ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นระบบที่กำจัดของเสียนะครับออกจากร่างกายและช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม จึงช่วยไม่ให้เกิดการสะสมของของเสียหรือเชื้อโรคในร่างกายนะครับส่งผลให้มีสุขภาพที่ดี วิธี ดูแล ระบบขับปัสสาวะให้ทำงานปกติมีอะไรบ้างอย่างที่ครูบอกในตอนต้นเลยครับ 1. ดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้วเพราะน้ำจะช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานเป็นปกติ 2. ไม่กลั้นปัสสาวะนะครับเพราะจะทำให้กระเพาะปัสสาวะนั้นอักเสบได้ 3. ไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด เพราะเสี่ยงต่อเป็นโรคไตนั่นเอง 4. หากปัสสาวะไม่ออกเจ็บอวัยวะเพศเวลาขับปัสสาวะหรือมีเลือดออกมาเนี่ยกับน้ำปัสสาวะแล้วควรรีบบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ไปพบแพทย์ทันทีนะครับบางทีอาจจะเกิด การกระทบกระทั่งมาอาจจะเกิดการล้มหรือเพื่อนแกล้งหรือมีสิ่งใดมากระแทกโดนกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะครับ บางทีตอนที่เราปัสสาวะออกมาเนี่ยอาจจะมีเลือดออกมาได้อาจจะเกิดแผลนะครับการช้ำ ภายในกระเพาะปัสสาวะนั่นเองพอตอนปัสสาวะออกมาเนี่ยอาจจะมีเลือดแล้วก็ควรที่จะไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ ที่บอกไปนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สั้นๆนะครับแต่ที่บอกว่าเราหยุดกันอีก2อาทิตย์เนี่ยครูก็มีใบงานนะครับให้เราไปทำกันนะครับ ใบงานแรกนะครับจะเป็นใบงานที่เป็นการทบทวนนะครับเรื่องของ ระบบย่อยอาหารนะครับและวิธีการดูแลระบบย่อยอาหารนะครับให้เราดูนะครับเนื้อหาครั้งนี้ที่ครูได้พูดไปนะครับ วิธีปฏิบัติตนเพื่อดูแลนะครับรักษาระบบย่อยอาหารนะครับมีวิธีอะไรบ้างผลที่เกิดขึ้นจากการดูแลนะครับ ระบบย่อยอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับอันนี้ถ้าเราฟังนะครับเราคิดทบทวนตามเราก็สามารถตอบได้ อีกหนึ่งข้อนะครับ ระบบย่อยอาหารเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับอันนี้เราก็ รู้อยู่แล้วเขียนลงมาเลยนะครับนี่คือ1ใบงานอีก1ใบงานนะครับจะเป็นใบงานที่2นะครับ เมื่อกี้ เราดูเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับต่อมาเป็นเรื่องของระบบขับถ่ายปัสสาวะเช่นเดียวกันนะครับ วิธีปฏิบัติตนเพื่อดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะมีอะไรบ้าง ที่ครูได้บอกไปมี 4-5 ข้อเนี่ยที่พูดไปมีอะไรบ้างถ้าปฏิบัติแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็เขียนลงมา และสุดท้ายครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะมีความสำคัญอย่างไรนะครับมีความสำคัญอย่างไรก็นักเรียนก็เขียนลงมานะครับถ้าไม่มีระบบปัสสาวะล่ะจะเป็นอย่างไรความสำคัญมันคืออะไรนะครับก็ฝากนักเรียนไปด้วยนะครับ นะสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับก็ นะครับจะเป็นการทบทวนนะครับ เนื้อหาที่เรียนมานะครับเรื่องของระบบขับปัสสาวะนะครับว่ามีหน้าที่อย่างไรความหมายคืออะไรระบบการทำงานเป็นอย่างไรและการดูแลนะครับดูแลอย่างไรอันนี้ก็ฝากนักเรียนไปทบทวนด้วยนะครับแล้วก็ทำใบงานนะครับมาส่งนะครับเจออีกทีหนึ่งคือวันที่15กรกฎาคมนะครับก็ฝากนักเรียนนะครับอยู่บ้านนะครับกักตัวเองนะครับอย่าพยายามออกไปด้านนอกนะครับถ้าออกไปด้านนอกโดยยามจำเป็นจริงๆก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์นะครับก็ฝากนักเรียนดูแลตัวเองนะครับ หยุดนะครับเราต้องช่วยกันหยุดเชื้อโรคนี้เชื้อร้ายนี้นะครับเราจะได้กลับมาเรียนกันปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูคมก็ ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ